เจ้าขึ้นมาเฮ็ดหยัง
พันลงจังไหนคอยนี่เราพอต้อง
ฮะ อบต
อบต.ยังมาส่งมาว่าแท้
เอาเขามีหลักฐาน
หลักฐานหยัง
นี่เลย
เดี๋ยวจะพาถามสักวันอันนี้ยังนี่
ฮะ
อันนี้ยังนี่
เอาหลักฐานไป
หลักฐานหลักฐานหลักฐานอบต
บัตรประชาชนเลย
บัตรประชาชนยังไม่ใหญ่กักใหญ่เนี่ยเด้อ
เอาคนน้อยมันสิคือหมู
เปิดออกพี่น้องเบิ่งกันนะ
เอาให้เบิ่งก็ดูหลักฐานเป็นจังไดมาจังได
ทำทะระรำทำทำ
ตามตาม ตามตามตาม
อบต.ไฝทอง
ฮะ
หีบนอก โอ้ยอ่านไหม
อันไม่เป็นกันนะมันเป็นจังไดเลย
โอ้ยคนกับจบภาษาไทยมาเอกภาษาไทยหมดเนี่ย
เอกภาษาไทยมันเสียอ่านหนังสือบ่ตกตัวเลย
อบต.ไฝทองหีบนอก
โอ้ย
เฮ็ดจะได้อ่านเอาสิเลยครับ
หีบนอกหีบนอก
หีบนอกของหีบมันคือเวียนวักหลายเด้อ
เอาเขาเจ้าบริยินหรือเขาประกาศทวนๆทุกทางโทรทัศน์
ประกาศมาจากไหนครับ
เขาว่าให้เว้นวรรคดูระยะห่างกันเขาว่า
โอ้หี หีกับอกนี่ฮะ
เฮ้ย
โอ้ยเนาะ
อ่านหนังสือกับพิจารณาใช่ไหม แต่ใจดูต่ำกับเหม็นทำนั่นชั่วมาข้างเขาคือว่าเป็นที่ดวงดังใจ
อบต.ไฟทองนี่ มาจากกันคณะปฐมบันเทิงศิลป์มันบ่
บ่ละมัตบ้านนี่ละ เศรษฐกิจพิษโควิดคือกันนี่ละครับพี่นี่
เนาะ ข่อยซ้อนนั่นนามสกุลไหม
เจ้าอย่าอ่านจังสั้น
อ่านจังไดยาย
ต้องผสมกันให้มันถูก
โอเค
อบต.ไฝทอง
หีบ
เอาจังสี่ครับไปกินมาจากไหนคือจังส่งเมาส่งอย่างกระดอกเนี่ยเบิดจักบาทบ่
โอ้ยจัด มันก็กินซ้ำกันอยู่ก็เป็นจะเมาคักแท้
บ่แม่นเบิดจักบาทเงินซื้อเรานั่น
โอ้ยบ่เบิดจักบาทเลย
เอา
ไปยังอ่ะ
บ่เบิดจักบาทคือสีเมาอยู่นี่
บ่เมาจังไหนอยู่ข้างหลังตั้งกล่องเอเรียอยู่ ย่างไปพ่อกับห้อยอยากกินลิ้นเอาอยากเมาลิ้นเองเลย
ของเที่ย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เอาจังสี่สิเปิดงานให้พี่น้องในบ่ว่าจะฟังบ่หมอลำเดียว
เพราะว่าหมอลำ
เอาไปเลย
โอเค
มื้อนี้ข่อยเป็นเจ้าภาพข่อยเอาหมอลำมาจากอุดรอุดรเขาบ่ให้จัดงาน
ก็ ที่ไล่ตายมันแท้
เอาบ่มันสิไล่น้องโควิดนี่ละ
สู่พี่น้องร้อยเอ็ดไปเลย
เมียนบ่
เดี๋ยวบ่ทันโดน
ยังน้ำกู
เดี๋ยวบ่ทันโดน บ่ทันโดนกันจะได้อยู่เย็นไปเย็นมันนะวะ
เอาจังซี่จังซี่
จะสีกันจะสีห่างๆนี่เลยนี่
ได้
ระยะ1 เมตรว่ากูสิต่อจังไหนเมียกูอยู่หุ่นวะ เดี๋ยวกันนะว่าจะ ใส่ท่อแป๊บเลยใส่ท่อแป๊บไปจ่อไว้เลย
มันเย้ามันนั่นสิว่าซอดฮอดปากคนสิ
มันบ่ฮอดแล้วแต่ว่ามันปิดอยู่แล้วเนี่ย
เอาจังซี่
ตี 3ไปฮอดตี 5ยังบ่ทันไหลฮอดหีเขาอยู่
เอาอบตครับท่านอบต
ครับ
เพื่อเป็นเกียรติกับทางด้านเจ้าภาพ
เสียห่างเด้อ โอ้ประกาศประกาศ
ให้อบตเปิดการผลงานสิได้ฟังร้องฟังลำนะครับมื้อนี้อยากฟังหมอลำทางขอนแก่น
เปิดงาน
เออ
มาแล้วขอนแก่นบ้าง
เอาดีๆเด้อดีๆเด้อดีๆเด้ออยากอายพี่น้องชาวบ้านโนนสว่างตำบลบึงเกลือเลย
เที่ยงเที่ยงเนี่ยเที่ยงเที่ยงเนี่ย 12 นาฬิกา12นาฬิกา
เที่ยงเที่ยง
เนี่ย
เที่ยง12 นาฬิกา
โอ้ยทรงเมาคือเนาะบอก
สวัสดีครับพี่น้อง
บ้าน
โนน
บ้าน
โนน
โน่น วะ
นี่มันจะบอกจากหัวเลยโนนสว่างตำบลบึงเกลือ
โอ้บ้านรู้ว่า โอ้ยมีความดีเลย
ฟังดีๆพี่น้อง
ได้รับฉันทานุมัติ
นะ
ฉันท่านุมัติจังไหนได้รับหน้าที่
เอากับอันเดียวกันตัว
บอก
งานนี่งานหยัง
ฮะงานนี่งานยังนี่
พระตาย
ฮะ
พระ ครบรอบพระตาย
ครบรอบ สะโพง สะโพงละแม่มันว่าบ่มีเสียค่าใช้จ่าย
หมอลำ
เจ้าภาพนอนอยู่พุ่นเนี่ย
หมอลำผมอยู่หน้าแหกเบิดล่ะยังไม่สิได้ลำ
เขาบอกถึงว่าพระตายนี่
เนี่ยครับ
ฮะ
กันครบ
บ่ พระนี่
คันพระตายเพิ่นหยัง
คนเอิ้นมรณภาพ
คันทั้ง
เนี่ย
เป็นมอมเป็นราชวงศ์นี่ยังตายเพิ่นหยัง
ก็เจ้าเอิ้นอิหยังวะ เออ
สวรรคต
สวรรคตเออสวรรคต
เราจังเช่าว่ามียศถาบรรดาศักดิ์แค่เฮาตายเพิ่นหยัง
คนตายนี่นะ
สมเฮาเนี่ย
เออ
มับหมา